กำลังแอบปิ๊งสาวอยู่คนนึงพี่เป็นนักเรียนนานาชาติด้วยละเราทำไมต้องเอาชุดโกโกวามาด้วยอ่ะ
ตอนนี้เขากำลังดังเนี่ยชุดโกโกวาเนี่ยเธอเธอ นี่เธอ
ชาร์ปตามมาพี่ชาร์ป
จะพาพี่ไปไหนเนี่ยพี่เพิ่งตกบันไดมาเนี่ยเจ็บขาหมดแล้วเนี่ย
หุยพี่ชาร์ปมาเพื่อนผมหน่อยดิตอนเนี้ยกำลังแอบปิ๊งสาวอยู่คนนึงพี่
เฮ้ยตาแถวไหนวะ
เนี่ยแถวๆบ้านเรานี่แหละ
หืม
ผมเห็นนะเขาอะเป็นนักเรียนนานาชาติด้วยล่ะ
โรงเรียนนานาชาติด้วยเหรอ
เออ
เอาเด็กโรงเรียนวัดให้รอดก่อนไหม
เฮ้ย
อืม
พี่ผมนะเป็นคนหวังสูงไง
อื
ผมอะต้องจีบเขาให้ได้เลยไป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 
ม โอ้โห
พี่ชาร์ปมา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  พี่ชาร์ปหลังนี้เหรอพี่
อืม
อืม
อืมไหนอ่ะ
เหมือนเขาจะไม่อยู่นะพี่
เออ
ปกติอะผมเห็นเขาชอบนั่งหน้าบ้านอะเฮ้ยพี่ลองดูฝั่งนู้นป่ะ
อืม โอ้โห
มาครับมามามาเฮ้ยยังไงพี่ชาร์ปเป็นไงยังไงยังไงเฮ้ย
เออโดเรามาตัวเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องมีของมามัดใจสาว
อุ้ย แล้วมันคืออะไรอ่ะพี่
เฮ้ยตามพี่มาตามพี่มาไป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 
ฮะ พี่ชาร์ป
หืม
เราทำไมต้องเอาชุดโกโกวามาด้วยอ่ะ
เอาตอนนี้เขากำลังดังเนี่ยชุดโกโกวาเนี่ยของมัดใจสาวส
อ๋อเออดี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 ไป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 
ิ
พี่ชาร์ปเขาอยู่ตรงนั้นไง
เออเดี๋ยวพี่เรียกให้
ฮะ
น้องน้องน้อง
พี่ชาร์ปอย่าเพิ่งเรียกดิผมเขิน
อืมแล้วทำยังไงล่ะ
ผมผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
อุ้ย <laughs> สนุกมากเลยอ่ะริว
ใช่
ช่องริวสมายอ่ะ
โอ้ อย่างนี้ต้องกดติดตามแล้วแหละ
ดีมากเลย ใช่ใช่ใช่กดเลยริวกดยังเนี่ย
โอ้ริวลืมกดอ่ะ
โอ้ยมีกดด้วยนะริว
อืมโอเค
โอ้
<laughs> ดูให้จบก่อนดีกว่า
<laughs> อืมอืม เอ้ย
เฮ้ย
ริวใครมาทำท่ามองมองหน้าบ้านเราอ่ะ
อืมไม่รู้สิ
ไปดูหน่อยดีกว่า
โอเคโอเค เฮ้ย
เนี่ยใครเนี่ยสองคนอ่ะ
อืมผู้ชายดูแปลกๆอ่ะ
อืมเราไปถามเขากันเถอะ
โอเค
พี่สองคนครับพี่มาหาใครอะครับ
เออไม่มีอะไรพี่ไปก่อนนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปสิ มีอะไรก็บอกเขาไปสิว่ามาหาพี่สาวคนนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ ชอบพี่สาวผมเองเหรอ
อ๋อื
อ ม
นิดหน่อยอ่ะ
อืมถ้าจากพี่สาวผมอ่ะผ่านผมให้ได้ก่อนใช่ไหมริว
ใช่
เออเออแล้วแล้วพี่ต้องทำยังไงอ่ะ
อื
อืมเนี่ยที่ถืออยู่อะเยลลี่ลูก
ม
หืม
ตาเอาให้ผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ฮะ
ครับ
เอา
เอามานี่ อันนี้ครับ
โอ้เต็มเลย
แบ่งให้น้องเข้าไป
อืมดีจังเลยกินกันเถอะริว
<laughs> ได้มาแล้
อืมใช่
ว อืมพี่เป็นดูสิ
อืม
อืมคนนึงอ่ะผอมไปหน่อยนะ
แต่คนอวบๆอ่ะน่าจะอิ่มเลยนะริว
ใช่
อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มามามาพี่ช่วยเปิด
เข้าไปเลยนะแต่ขอไลน์กันเองแล้วกัน
อ๋อได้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  มามามา เธอเธอ ผมเขินนะ พี่ชาบพูดแทนผมเลยดิ
เป็นอะไรเนี่ยโอ้เธอเธอนี่นี่นี่ เดี๋ยวซื้อมาฝาก เธอเธอ นี่เธอ
ทำไงดีเนี่ย ฮัลโหลอาจารย์
บ้าเปล่า
ช่วยผมหน่อยครับมีซอมบี้ที่บ้านครับ ครับ
<laughs> หลังนี้เลยนะ ผีมันเยอะจริงๆช่วงนี้ ไอ้ไอ้หนู หนู เห็นผู้ชายตัวอ้วนไหมวะ เดินไปทางไหนวะ อ๋อขอบใจมาก เฮ้ย ยังไงผีหน้าอะไรแดงๆเนี่ยเฮ้ยยังเจอแน่เว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
กูผิดอะไรเนี่ย
ผมไม่ใช่ผี
เอ้าแล้วไม่บอกแต่แรกวะ
โอ้ยผมจะบอกได้ไงเราก็อาจารย์ตีติดให้เอาเขี้ยวอ่ะ
แล้วผีมันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันอยู่หน้าบ้านนะอาจารย์
ไปไปไป
อาจารย์ นั่นไงอาจารย์อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเนี่ยนะผีซอมบี้ เฮ้ย นี่ผีผู้หญิงนี่หว่า ฉันอ่ะมีกฎอยู่เว้ยฉันอ่ะหมอผีอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทยเว้ย ไม่ทำร้ายผีผู้หญิงเว้ย
เอ้า
ส่วนแกคนไม่ดีเว้ย
ฮะ
อี ฉันกลับไปดูวินริวสมายดีกว่าเว้ย